เอิ้นว่าปูหินเนาะ แล้วบัดนี้มันแพร่ญ้อนว่าเพิ่นเลี้ยง
ปูเด
มีคนเลี้ยงแถวบ้านเรานี่นะ
ปูแดง
แม่นปูแดงว่ะปูหินว่ะ
ปูแดง
ปูแดงแต่ว่ามันใหญ่นะ เอฟ ซี นี่
เออ มันบ่อึดแนวกิน
บ่แต่กี้บ้านเรามีแต่ปูนา แล้วบัดนี้มีคนเลี้ยง เอฟ ซี แล้วบัดนี้เพิ่นมันเหี่ยมันหลุดมันสิว่าแนวใดมันออกจากฟาร์มเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มปูเลยเคลียร์นะเคลียร์แนวโอ้เสียดายทำข้าวมาคุยเด้บอกกับปูนี่ เอฟ ซี ว้าเนื้อกระปูเด้งๆสบายดีทุกคนสบายดีพี่ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องให้หล้าน้อยสาวลาวสบายดีตอนแลง เอฟ ซี มื้อนี้หล้าน้อยจะพา เอฟ ซี ไปหากระปูมาเฮ็ดอุกระปูหรือว่าเอากระปูหั่นแหละ เอฟ ซี เมนูนี่นะหล้าน้อยเคยเฮ็ดเทื่อนึงแล้ว เอฟ ซี ติดใจแซ่บแฮงแม่เพิ่นก็กินข้าวถือว่าหลายเติบแล้วบ่ได้เฮ็ดมาโดนเติบเพราะว่าหาแบบปูก็ได้อยู่ได้แต่ว่าบ่ได้หลาย เอฟ ซี ส่วนนั้นที่ได้เฮ็ดหั้นก็คือเพิ่นเฮ็ดลวงกัดพอเพิ่นเฮ็ดลวงกัดแล้วเพิ่นถูกรอบแล้วมันได้หลาย เอฟ ซี ก็เลยว่าเฮ็ดเมนูนี่ค่ะมันต้องได้ใส่ปูหลายเด้คือเห็นว่าหล้าน้อยเมื่อวานนี้ยามมอง เอฟ ซี กระปูถูกมองน่ะหลายเติบได้ประมาณสิบปลายซาวไปตัวแล้วก็ต้มกินแหน่แล้วก็ยังเหลืออยู่น้อยหนึ่ง เอฟ ซี แล้วสิมาหาตืมหาตืมไปเฮ็ดเมนูนี้อยาก เอฟ ซี แซ่บแซ่บได้เมนูนี้นะมันแบบว่ามันหอมกระปูแล้วน้อยสิหาไปเฮ็ดเทื่อที่สอง เอฟ ซี มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ลงมาหาอยู่แถวบวกแถวเฮือนนี่แหละน้ำก็คือลงแล้วเด้อ เอฟ ซี มาหาอยู่แถวป่าวิกเมื่อวานน่ะคิดว่าเพิ่นสิขึ้นมาฮอดที่เราได้ใส่โมงเลย
คุณ
สุดท้ายก็มากับอ้ายมื้อนั้นคือว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆบ่เบิ่งดูสิได้ตื่มกันบ่น้อ
มันจานห้ามจานมันก็ไปโลเลแหละ
เนาะตอนนั้นมันอยู่นี่บักหลาย
อืม
สิบ่ได้ตื่มแล้วสิได้เฮ็ดแต่ซ้ำนี้แหละ
น้ำมันจานเนี่ยมันไปหามองหาหยัง
อู้เผ็ดนะสาว
หึเฮ็ดจั่งใดนี่เพิ่นสิบ่ลอยวะ
นี่แหละคนกินปูค่ะแต่น้อยเห็นปูแล้ว เอฟ ซี ย่างมาใช้เวลาดนเติบนี่มาเห็นปูตัวบักใหญ่เลยนี่รุ่นแบบรุ่นเนี่ยมันรุ่นถือมองเลยตัวถือมองหันจะได้แกะอันนี้ออกเบิดบ่สั้นละไข่บ่ได้ เอฟ ซี ได้แกะขาแกะหยังบ่รู้ยึดออกเบิดนี่ปูบ้านละน้อยนะตัวใหญ่ใหญ่เลยตัวนี้หันเอิ้นว่าปูหินเนาะแล้วบัดนี้มันแพร่ญ้อนว่าเพิ่นเลี้ยงมีคนเลี้ยงแถวบ้านเรานี่นะ
ปูเด ปูแดง
แม่นปูแดงว่ะปูหินว่ะ
ปูแดง
ปูแดงแต่ว่ามันใหญ่นะ เอฟ ซี นี่
เออ มันบ่อึดแนวกิน
บ่แต่กี้บ้านเรามีแต่ปูนาแล้วบัดนี้มีคนเลี้ยง เอฟ ซี แล้วบัดนี้เพิ่นมันเหี่ยมันหลุดมันสิว่าแนวใดมันออกจากฟาร์มเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มปูเลยมันออกมาแพร่พันธุ์แถวห้วยเพิ่น ได้ไปแล้วตัวหนึ่งไปตามล่าหา มื้อนี้จ้าน้อยสิได้กินอัน อ่องกระปูบ่นี่นะ บ่คันน้ำบ่มาท่วมมานี่นะมันจะเป็นบัวอยู่นะมันจะมีหลายก่อนแต่ว่าอันนี้น้ำมาท่วมหลายละ ลงไว้ขนาดนะ พี เอฟ ซี เพราะว่า มานี่ล่ะน้อยยังมาหยามมองอยู่บ่นี้ น้ำลงไว้เนาะแม่เนาะ
อืม
บ่หลายก็ขอซื้อสักสี่ห้าโตก็ได้นะ แถวนี้นะ อย่ามองเมื่อวานนี้ เอาตัวนั้นเดี๋ยวค่ะ มา มามามา บ่ตัวนั้นเมื่อวานนี้แม่งแล้วคือบอก เอาตัวนี้มาตัวบอกตัวนี้มา บ่คันพอคันใจมองป่าไว้กันน่ะก็ได้ ได้ปู
ได้ปูได้มองขาดพร้อม
ได้มองใหม่ ได้ทั้งปูได้ทั้งมองใหม่
ได้หน่อยก็เฮ็ดน้อยได้หลายก็เฮ็ดหลาย
เจอแล้ว พี เอฟ ซี แต่ว่าตัวน้อยตัวนี้มีสองตัวอยู่บวกนี่อุ้ยได้ดิ เห็นอีกตัวหนึ่งละ นี่ พี เอฟ ซี ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวนี้อุ้ยหนีบมือตีมือ อืม สอง ตัวที่สามอยู่นี่ลี่อยู่นี่ แม่ได้สามตัวไหม บวกนี่มีสามตัว เดี๋ยวชิเบิ้งตืมอีก นี่ นี่ตัวที่สี่ น้อยเจอสี่ตัวอยู่บวกนี่นะ เบิดละแต่ว่าอันนี้ปูน้อยเด้ อันนี้เขาบอกเอาแต่บ่น้อยพด มีแต่ตัวน้อยๆแต่ตัวนี้ฮะจ๊ะ เห็นอีกละ ตามมาน้ำนัวเพิ่นเด้ เด้ แต่ว่าตัวน้อยนะ แต่น้อยอยากเห็นตัวใหญ่ๆนั่น
จังตำแหลกง่าย
ได้สี่ห้าตัว พวกมีหอยพวก ไวไวขนาดนี้ตัวนี้ นี่อันนี้มันหูเพิ่นนั่นวะนี่ นี่ดิแม่แม่ตัวบักใหญ่ ดิ
เห็นเสือเอาขึ้นก่อน
ตัวใหญ่แต่ว่าขา เด้อ เอฟ ซี เด้อ เด้ ใหญ่ แต่บ่ใหญ่หลายดอก นี่ คนอื่นเพิ่นไปเลาะเก็บอันเลาะขุดกระปูแต่ละน้อยเก็บอยู่น้ำน้ำเลย แต่น้อ โอ้มันกั้นใจอ่ะนี่น้ำ โอ้ยหอยหลายเลยเห็นบ่หอยนะ บ่ทันไปบ่ไวๆพุ่น เอออ้อสิหนีบมือเขา จับได้เลย อุ้ย เบิ่งดูเสียดายตัวนั้นไปแล้วไว้ ว้าอยู่นี่สองสามตัวแม่เอ้ย นี่ โอ้ยโอ้ยตาย เออ เอา ไว้ไผสิไว้มันกัน เสร็จละอีกตัวหนึ่งเฮีย อีกตัวหนึ่งไปเสร็จละ
หืม
ใช่นี่ไม่เห็นวะ อยู่นี่วะ
นี่
นี่
พูดไปก็เป็นตัวหนึ่ง
นี่ นี่
นี่เลย
ใส่
นี่มองอกมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าพอได้หลายตัวให้บวกนี่ เฮ้ยหลายโตขนาดนี้ซีบวกนี่ โอ้มาบวกนี่จะแล่แล้วก็แล่เนาะได้บักหลาย
ให้มันขอนคักๆหาน้ำมาขอนคักๆก่อน
นี่นะอยู่ในบวกนี่นะมีนะ
นี่มันยังน้ำเลิกเด้ เฮ็ดจั่งใดใช่นะ ทิ้งได้จากโตแล้วเจ้า เด้ผู้ช่วย ผู้ช่วยเก็บปู
นี่ เอฟ ซี คลิปเปิดดีกว่า จับอยู่แล้วคลิปบ่เปิดไม่เป็นไร มา เอฟ ซี ตอนนี้เรากะทำความสะอาดล้างปูเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี นี่ กระปูละน้อย ได้หลายเติบ เอฟ ซี ไปเลาะจับเอาอยู่น้ำมันนั่นแล้วก็บวกกับตัวเทียน ไปอันใส่มองแล้วได้เพิ่นถือมองนะ เอฟ ซี ล้างถุงมืออันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสิมา แกะอันนี้ เอฟ ซี แกะกระปูแกะออกเพิ่น ละน้อยคือสิแบบได้ใส่ถุงมือนี่แหละเขาล้างดีๆแล้วแหละ คันบ่ใส่ถุงมือนี่แกะบ่ได้แท้ เอฟ ซี กระปูใหญ่ เพิ่นก็เหยาแหน่แล้วแหละเพราะว่าเราใส่กับอัน ใส่อิหยังก็ใส่เกลือ เพิ่นสิกัดมือเรานี่ปัก กระปูตอด หนีบมือกันหวะสิหนีบมือกันบ่ อืมแต่สะอ่อนหอมได้หอมว่ะ เอฟ ซี มีไข่เพราะว่าแม่นบ่ไข่กระปูบ่แม่นแนวนี้ติ แกะออกแกะหยังออก โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆอะ ปิดไว้ก่อน รู้สึกว่าวุ่นวายแฮง มา เห็นกระปูแล้วคือเห็นอันไอ้ตูตอนดูดปลากระปูนี่มือเพิ่นให้ อืม อ่าตัวนี้บักใหญ่เลยนะ ซัมปูม่าเลย ซัมปูม่าละน้อยซื้อมามื้อนั้นเลย แต่ว่าสิหนีบมือเนี่ย อ่องเพิ่นก้านเพิ่นบักใหญ่ ตำสิแหลกบ่แหละเพราะว่ามันแข็งแข็งปูนี่ แข็งขนาด ป้าสะอ่อนพุ่นน่ะ ซีนบักหลาย เอาด่างมานี่นี่ เอาด่างมานี่นี่ เอาหัว เอามาหัวคนละฝาก
ไม่รู้
เข้ากล้องหวะ เข้ากล้องหวะ กระปูหนีบด่างคนก่อนเด้อเอามา เข้ามานี่ ฮะ เอา
หัว
หูย่านนี่เด้ นี่แหละอันเพลงที่เจ้าลินอันมาลิงกินกับหมาน้อยล่มทับเอียงหั่นน่ะ กระปูนี่ปั๊บหั่นน่ะ
กับเจียมบ่ตาย ไปหาจีนาย จีนายบ่อยู่ไปหากะปูกะปูหนีบ
ที่นายบ่อยู่ไปหากระปูกระปูนี่ปั๊บ กระปูนี่ปั๊บ อืม นุ่งแล้วเนาะเครื่องหั่นเนาะ
เจ้าหนีกูเนี่ยหัว
กูจุงไว้ไปนุ่งตรงเฮียนนี่ เดี๋ยวมันออกเห็ดก่อนได้ ไม่ยังยากบ่ รู้ไหมว่าฉันจะทำเมนูอะไร เจ้าบ่เคยกินดิตัวข่อยเฮ็ดในมื้อนั้นน่ะ เจ้าบ่ทันได้กินดอกค่ะ ตอนนี้เฮากะแกะดองกระปูออกจากกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เฮาสิมา ขูดเอาเนื้อเพิ่นออก เอฟ ซี แล้วค่อยสิเอาไปตำ แล้วน้อยบ่ได้เฮ็ดโดนละเมนูนี้ลืม เฮ็ดจั่งใดก็ วุ่นวายไปนำกัน นี่ป้ากล้ามปูใหญ่แฮง เอฟ ซี แกะเอาแล้วก็สิไปตำเอาเนื้อเอาน้ำเพิ่นพร้อม แกะเอาไข่เพิ่นออก มาต่อมาเราก็สิมาตำกระปูให้ซีละน้อยแกะอันนั้นออกไปได้หน่อยหนึ่งแล้วแหละ นี่ ตำเอาน้ำเพิ่น ไปเอ้อไปอ้อม หอมหอมขนาดพอได้ตำนะ สะอ่อนความหอม ขนาดพอได้ตำเอาน้ำเพิ่นออกนะหอมหอมละ ຊຸດນີ້ກໍຊິບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເທົ່າຊຸດກ່ອນ ຊຸດອັນເທື່อนั้นຫັ້นໄດ້ກະປູຈາກການເຮັດລອບພໍແລ້ວໄດ້ຫຼາຍຫຼາຍກະປູນະ เอฟ ซี อืม ย่านฟงใส่ตาปานนั้น น่าจะอ่อนน้ำนัวเด้ น้ำนัวจากปูน่ะบักหลาย มา ได้พอประมาณหนึ่งแล้วน้อยก็สิมา ตองเอาน้ำเพิ่น เอาน้ำนัว หอมหอม คนๆก่อนให้ซีนเพิ่นหมุนออก นี่ เสียดายน้ำนัวเพิ่นน่ะได้หน่อย ตำเอากระดูกเพิ่นน่ะอีกรอบหนึ่ง เอาแบบนัวคักๆเลย อึ๊บ มา ตองใส่ชาม นี่รอบหนึ่งซะ เอาน้ำมันถอกใส่ให้เป็น ลงหลายนี่ เมนูนี้ก็ถือว่าโดนเติบเนาะสุสิได้กินละน้อยนี่ ใกล้สิแล้วแล้วแหละ เอฟ ซี เราตำเรียบร้อยแล้วเอาน้ำเพิ่นแล้วก็สิมาเตรียมตำเครื่องหัวสิไคร้บักเผ็ดใส่ตำ ข้าวเบือแล้วก็ เอาะแล้วบัดนั้นค่อนแหละ เคี่ยวเขาแล้วก็ได้แล้วแหละบัดนี้นะ เมนูบ้านๆที่แบบใช้เวลาโดน แต่ละน้อยมากก็เลยว่า ทำใจ ตั้งใจอดเฮ็ด ผลตอบรับของมันก็คือจะได้กินอาหารที่อร่อยและแซ่บ ใส่หัวแบบ ใส่ หัวสิงไคร้แล้วก็ใส่บักเผ็ดละน้อยใส่ตามนี้แหละ หัวผักบัวเบิด เอฟ ซี หัวผักบัวแดงอะนะอันนี้ละน้อยก็ใส่ตัวนั้นนำหัวหนึ่ง ให้เป็นหอม ใส่บักเผ็ดแห้ง ตามด้วยข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อจะบ่ใส่หลายดอก น้ำปูน่ะดำดำ เอฟ ซี ละน้อยตำออกมาเคี่ยวออกมาได้ นี่ตัวนี้นำตัวนี้จะเป็นน้ำหนึ่งตัวนั้นน้ำสอง เราจะเคี่ยวให้เพิ่นจนว่าข้นเหลือน้อยหนึ่ง เพิ่มใส่ก่อน ประมาณสามสิบนาทีก็น่าจะได้กินแล้วแหละ อากาศก็ร้อนร้อน ฝนหากระตกเมื่อวานอันเมื่อซืนค่ะ กลับมาเมื่อนี้ฝน กลับมาเมื่อนี้ร้อนอีกแล้วพี่ซีเลย ผักที่เราจะใส่ก็คือจะมีผักอ่าซีผักนางตูแล้วก็ผักบัวสามอย่างเลย เทื่อนี้จะเฮ็ดแค่โต เฮ็ดแซ่บๆ ใส่ข้าวเบื่อลงไป เอฟ ซี ตอนนี้เราก็เคี่ยวจนว่า อ่าน้ำกระปูเราเหลือน้อยหนึ่งแล้ว เอฟ ซี จนแข็งแล้ว เอฟ ซี เราสิมาเริ่มปรุงเลย เราสิปรุง เอาไปเอาแนวตองปลาแดกไว้เสร็จแล้วล่ะบัดนี้เนาะ นี่ ใส่ปลาแดกลงไป ปูมันก็อยากนัวแน่แล้วแหละ ใส่หลายเค็มไหมเนี่ยลองเบิ่งก่อน ตามด้วยแป้งนัวหน่อยนึง หัวบักบัว หอมบัวผักชีผักนางตู่ ว้ายเป็นตาแซ่บแท้เนาะคำข้าวร้อนๆอุ้ยอืมมาเบิ่งสีหน้าอ่อมกะปูหล้าน้อย ว้าว นี่มีตอนกะปูพร้อม เคลียร์นะเคลียร์แหน่โอ้ยเสียดายคำข้าวมาคุยเลยอ่อมกะปูนี่ดูสิว้าเนื้อกะปูเด้งๆตอนนี้อ่อมกะปูหล้าน้อยเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี มาซีมนำกัน มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน เมนูนี้นะบ่ได้กินโดนละ
ปะ
ว้าแบบเทื่อนี้หั้นเราบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อหลายเดะเพราะว่าเนื้อกะปูหั้นมันหลายแล้วเดะ
เน่
มาอุ้ยมีมิด <laughs> อืม
กินหยังนี่ติดโตติดป้าติ
แซ่บ
ลูกเป็นหยังนี่คือเกิดตุ่มเป็นจั่งซี้
อืมป้าแซ่บขนาดเลย
เบิ่ง
อืม ดอกไส้อย่ามาแกงอะไรแกงมาป้ามันเป็นนัวนัวนัวแซ่บขนาดเลย สมใจอยาก สมใจไปเลาะหากะปู อันนี้สิกินจั่งใดก่อน เบิ่งกล้ามปูอยู่สิตัวบักใหญ่กล้ามใหญ่แฮง
มาพี่มาพี่
อืม แซ่บเสียที่แต่ว่าผักหน่อย ลองชิมบ่แต่มันเพิ่นอารมณ์ดีเนาะ